สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับประจำฤดูกาล 2025-2026 ครับ เกมในวันนี้ครับขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมมาที่สนามคาเวนครอสสตรีทครับสนามรังเหย้าของทีมฟูแล่มครับ เป็นเกมพบพ้อกันระหว่างฟูแล่มเจ้าบ้านครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Alex Iwobi and number 7, Raul Jimenez.
ฟูแล่มเจ้าบ้านครับอยู่ลำดับที่ 9 ของตารางแข่งไป 1 นัดครับมีอยู่ 1 แต้มครับสัปดาห์ที่แล้วครับเสมอให้กับไบรตันมา1-1
Cheers.
ส่วนผู้มาเยือนครับ manchesterunited ครับอยู่ลำดับที่ 15 ของตารางแข่งไป 1 นัดด้วยกันครับมีอยู่ 0 แต้มครับสัปดาห์ที่แล้วครับเปิดบ้านพ่ายแพ้แก่ปืนใหญ่อาร์เซนอลมา0-1 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นแบนเรโนหลัง 4 ตัวครับเควินบัสซี่ครับคู่กับยูซิมเฮนเดอร์สัน ฝั่งซ้ายเป็นแองโทนีครับโรบินสันฝั่งขวาเคนนี่เต้เต้กลาง 2 ตัวกับซาซาลูคิดคู่กับ เซนเดอร์เบอร์เก้ ตัวลุก 3 ตัวครับฝั่งซ้ายเป็นอเล็กอีโบวีขวาเป็นไรอันเซซยงครับมิดฟิลด์ตัวลุกตรงกลางอังเรเปเรล่านาเป้าครับลาอูชิมิเนส แมนยูไนเต็ดครับมาในระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูครับอังเรโอนานาหลัง 3 ตัวแฮร์รี่แม็กไกตรงกลางฝั่งซ้ายเป็นเดลิกฝั่งขวาเป็นมัสราอุยครับกลาง 2 ตัวเมนอนอุคาเต้คู่กับคริสเตียนอีริกเซนตัวลุกฝั่งซ้ายครับพาติกโดกูฝั่งขวาอามัดเดอาโรมิดฟิลด์ตัวลุก 2 ตัวครับบรูโน่เฟอร์นันเดสคู่กับอเล็กซานโดกานาโชครับและหน้าเป้าครับรัสมุทฮอยลุน คู่นี้เคยเจอกันมา 3 นัดล่าสุดครับเป็นแมนยูผู้มาเยือนครับเอาชนะไปได้ 2 ครั้งครับและก็เสมอไป 1 ครั้งครับนัดล่าสุดเล่นที่บ้านของแมนยูครับเสมอกันไป1-1 เกมเริ่มครับเป็นผู้มาเยือนครับ manchesterunited เริ่มเล่นบอลก่อนบุกจากขวาไปซ้ายครับฟูแล่มชุดสีขาวครับบุกจากซ้ายไปขวา แมนยูก็เซตเกมขึ้นมาฝั่งขวาก่อนครับต่อบอลขึ้นมาถึงกานาโชขวาเติมขึ้นมาเฟอร์นันเดสย้อนมาที่กานาโช ตัดเข้ากลางมากครับอูกาเตะมีโอกาสนอกกรอบเขตโทษไปที่ลาสมูทอยลุนถือจิ้มไปก่อนครับฟูแล่มตัดบอลมาได้ออกมาฝั่งขวา เคนนี่ครับขึ้นไปถึงอังเดรออกขวามาถึงเซตซยองตัดเข้าในไปลึกเกินไปครับเข้ามือของอังเดรโอนานา เป็นสันมาเลยครับถึงมาสลาอุยมงเข้ามาตรงไหนถึงกานาโชออกไปขวาไม่บรูโน่กลับมาที่กานาโช ลาสมุทฮอยลุนขวามีบรูโน่เติมขึ้นไปตรงหน้า ยังมีโรบินสันครับมาประกบเขาในมาติดโรบินสันออกซ้ายไปที่อเล็กอีบูบี ไอ้โทนี่โรบินสันถึกเสียบลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับ ฟูแล่มยังได้บอลกลับมาตรงกลางครับ อังเดรสเปเรล่า ย้อนหลังก็ไปไหมครับถึงลูคิสถึงรัดมุดให้รุ่นแย่งบอลไปบรูโน่ไปฝั่งขวาบรูโน่ยังไม่มีมูเติมครับย้อนกลับเข้ามาตรงกลางกานาโช เหมือนนวลอูคาเต้นอกกรอบออกไปถึงลาดมุทโลมาอูคาเต้กดด้วยขวาติดเซฟของเรโน่ครับ ยังครับแมนยูยังโมมีสกอร์ขึ้นนำครับฟูแล่มขึ้นมาไหม อังเดรสเปเรล่า กลับเข้าไปตรงกลางครับลูคิดขึ้นมาตรงนาราอูคิเมเนสซ้ายเติมขึ้นไปแล้ว2คนคิเมเนสจะเลี่ยงวนออกมาฝั่งขวาครับ เซตซยงได้บอลเลี่ยงทำมุตัดเข้าในไปถึงราอูคิเมเนสตัดเข้ากลางอเล็กอีบูบี้กดด้วยซ้าย
The owner of the blue car registration BG04DOM, please return to your vehicle.
ยังไม่ติดบล็อกของอูคาเต้ครับกระดอนไปเข้าเท้าของบรูโน่ฟร์นันเดส
Your lights are on.
ลาสฟุตฮอยลุน อูกาเต้ขวาเติมมาแล้วครับอามัตเตียโลกลับไปที่อามัตเตียโลอีกครั้ง จะหักคอขึ้นมาให้บรูโน่ครับไปติดโรบินสันครับแย่งบอลมาอเล็กอิบูบีมาบ้างครับฟูแล่มขึ้นทางซ้าย ตัดเขาในมาถึงลาอูคีเป็นอังเดรสเปเรล่าลาอูคิมิเนสขวายังโมมีเติมลาอูนอกกรอบ ขึ้นพลิกขึ้นนาไม่ได้ครับราอูต้องเลี่ยงหาพื้นที่ขึ้นมาย้อนหลังกลับไปไหมครับ เบอร์เก้มาที่ราอูอังเดรสเปเรล่าทะลุมาที่ลาอูคิมิเนสด้วยขวาลูกนี้ บอลยังไม่ตรงตัวของพ่อหนุ่มคนนี้ครับผู้รักษาประตูจอมครอนเทรนส์ครับ เตะมุมของเจ้าว่านครับโขกลูกนี้โขกออกมาจากเส้นประตูครับอูคาเต้ไปซอยป้องกันไม่ได้ครับกลับมาเข้าเท้าของบรูโน่ แมนยูจะเซตเกมขึ้นมากันบ้างครับฝั่งซ้ายแพทริกดอกูไปคนเดียวดอกูเลือกที่จะบ่ไปครับย้อนหลังกลับไปไหมอีริกเซนคริสเตียนอีริกเซนตัดมาในไปที่รัสมุทฮอยลุนทางหน้ายังไม่มีไผ่ฮอยลุนต้องย้อนกลับมาที่อูกาเตะฮอยลุนอีกครั้งครับ บนนั้นอูกาเตะทะลุออกมาถึงกานาโชกดด้วยซ้ายไปติดบล็อกโอ้ยแอนเดอร์สันครับมาบล็อกไม่ได้ ฟูแล่มแก้ไขออกมาดีครับบอลถึงเซเซยอง ไลอันเซเซยองตัดเข้าในเป็นอังเดรสเปเรล่าทะลุขึ้นนาราอูคิมิเนสคนเดียวราอูคิมิเนสจะไปลูกนี้หุยราอูคิมิเนส ย้อนหลังกลับมาครับราอูยังได้บอลราอูจะตัดเข้าในติดอีริกเซนราอูไปไม่ได้ครับแมนยูตัดบอลมาได้อเล็กซานโดกานาโช กลับไปตรงกลางครับอูคาเตะ บรูโน่ออกขวายาวๆอามัดเดียโลตอกสนขึ้นมาบรูโน่ตอกสนมาอีกครั้งถึงกาลานาโช ตรงกลางครับอีริกแซน พยายามจะต่อเกมขึ้นไปตรงหน้าขวามีอยู่2ย้อนกลับมาที่อูคาเต้ เรียงวนถ่ายอยู่อูคาเต้ยังบ่มีช่องตอกสนขึ้นไปที่กานาโชตอกสนบ่อยเหลือเกินครับแมนยูใน เกมในมื้อนี้ กานาโชวน 2-3 จังหวะคืนกลับมาอีริกเซนครับเป็นการคล้องเกมกดด้วยซ้ายไกลๆครับคริสเตียนอีริกเซน หลังจากพยายามจะเจาะหาช่อง หลายจังหวะครับคริสเตียนอีริกเซนครับมีช่องอยู่ตรงกลางสนามครับแถวแถวนอกกรอบเขตโทษครับเลือกที่จะส่องไกลๆครับกดด้วยซ้ายหลุดออกนอกกรอบไป ฟูแล่มเล่นยาวขึ้นมาตรงกลางครับมีแต่ผู้เล่นของแมนยูครับ 4-5 คนครับอยู่ข้างหลังบรูโน่ ฟาร์นันเดสบรูโน่ยืนถามูบรูโน่รอจังหวะแทงทางนี้ลาสมุดย้อนกลับมากานาโช ยังหันหลังให้ประตูตลอดครับแมนยูคริสเตียนอีริกเซน อูคาเต้ ขวาไปที่บรูโน่ ฟาร์นันเดสโยกเข้ามาติดเตเต้ ยังได้ที่บรูโน่ ย้อนกลับมาตรงกลางครับ ล้มลงไปอังเลสแมนยูได้บอลอูคาเต้ย้อนกลับมาเข้าทางของเบอร์เก้ครับเป็นฟูแล่มจะได้ลูกโต้กลับแล้วอังเลสเปเรล่าออกมาฝั่งขวาเซซิยอง แมนยูอยู่3คนกับพานครับเซซิยองจะไปคนเดียวดอกูได้บอลตัดเข้าในปลายกานาโชคริสเตียนอีริกแซน เมนวนอูคาเต้ ออกไปฝั่งขวาข้ามฝั่งย้อนกลับมาที่อมัด และก็จบเกมการแข่งขันในครึ่งแรกในจังหวะนี้ไปเลยครับ จบครึ่งแรกครับระหว่างฟูแล่มครับเจ้าบ้านกับ manchesterunited ครับยังเฮ็ดอิหยังกันบ่ได้ครับเสมอกันอยู่0-0 พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อ นำพาท่านผู้ชมมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลระหว่างฟูแล่มกับแมนยูในครึ่งหลังกันต่อครับจบครึ่งแรกเสมอกันไป0-0เริ่มครึ่งหลังมาครับเป็นเจ้าบ้านเริ่มเล่นบอลก่อนครับฟูแล่มเซตขึ้นมาทะลุไปฝั่งขวาราอูคิวิเนนล้ำหน้าไปครับ เป็นตัวผู้เล่นคนแรกของเกมครับเป็นฟูมาเยือนครับ manchesterunited ครับเอาเมนวนอูคาเต้ออกครับและก็ส่งกองกลางตัวเก่าของ ทีมชาติบราซิลมาครับ คาเซเมโล เซตเกมขึ้นมาตรงกลางครับอีริกเซน ตอนนี้กลางแมนยูกับเป็นจอมเก่าทั้งสองตัวครับอีริกเซนจะคู่ครับนี่ครับแคเซเมโล ลงมาก็ได้บอลคลองตรงกลางพยายามคุมจังหวะตรงกลางครับคาเซเมโลคริสเตียนอีริกเซนหักคอขึ้นไปลาดมุสฮอยลุนหันหลังให้ประตูตลอดครับลาดมุสทะลุขึ้นมาที่อีริกเซน ซ้ายยังบ่มีเติมครับเติมขึ้นมาของแพทริกดอกูยังไปว่าได้ครับดอกู ย้อนมาที่อีริกเซนตรงกลางคาเซมิโลมาที่บรูโน่จะกดด้วยขวาครับถือโรบินสันครับแย่งไป ผู้แลมได้ตรงกลางครับเปเรล่าทะลุขึ้นมาถึงลาอูคิมิเนส ย้อนกลับมาที่เปเรล่าฝั่งซ้ายมีอเล็กอีโบวีขออยู่ขวาเติมขึ้นมาอเล็กอีโบวีหันมาฝั่งซ้ายทะลุออกมาถึงโรบินสันจะล็อกขึ้นอเล็กอีโบวีขวาลูกนี้ติดเซฟของเดนนะซ้ำโมได้ครับ มาทาเดลิกครับยังยืนถูกตำแหน่งครับเก็บบอลจังหวะ2ได้ครับย้อนหลังกลับมาแม็กควาย กลับมาที่มาทาเดลิกครับ กานาโชคลองตรงกลางคริสเตียนอิลิกเซน คาเซเมโลขึ้นมาถึงลาสมุทฮอยลุนขวาบรูโนฉีกออกมา ติดแอนโทนีโรบินสันครับเอาไปที่เปเรล่าทะลุขึ้นมาถึงลาอูคิเมเนสซ้ายเติมขึ้นมาอเล็กอีโบบีหักขึ้นไปลาอูจะย้อนกลับหลังขึ้นมาลูคิก จะทะลุตรงหน้าครับติดคริสเตียนอิริกเซนเป็นแมนยูโต้กลับขึ้นมากันบ้างครับราดมุทอยลุนคนเดียวโอ้ยติดบัสซี่ครับแย่งไป เฮนเดอร์สันมาที่ลูคิส ต้องย้อนกลับไปไหมครับตั้งลำที่บัสซี่ โยนกลับมาตรงนี้อามัดเดียโลครับแย่งบอลขึ้นมาได้เข้าไปตรงกลางครับคริสเตียนอิริกเซน ลาดมุส ฮอยลุนออกขวาขึ้นไปที่ฮอยลุนมีโอกาสเข้าซ้ายลูกนี้กดไปติดเอเรสันครับ ยังได้บอลอยู่ตรงกลางไปฮอยลุนอีกครั้งฮอยลุนเข่าซ้ายอีกครั้งฝั่งซ้ายไม่มีเติมครับออกไปที่ดอกูครับมาช้าแต่ก็ยังมาที่ราดมุสฮอยลุนที่ริมเส้นย้อนหลังกลับมาที่คริสเตียนอีริกเซนมีคาเซเมโลมาที่บรูโน่กดด้วยขวาลูกนี้โอ้โหเอาจนได้ครับ manchesterunited ยิงประตูออกนำฟูแล่มก่อนไปแล้วครับ1-0ครับด้วยประตูจากกัปตันทีมชาวโปรตุเกสคนนี้ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดส จากการคล่องเกมอยู่ตรงกลางครับต่อกัน 2-3 จังหวะอิลิกเซนไปที่ตัวสำรองลงมาใหม่ครับคาเซมิโล แทงมาให้บรูโน่พลิกด้วยซ้ายสุดสวยครับกดด้วยขวาครับผ่านตัวของบัตซี่แล้วก็ผ่านมือของแบรเลโน่เข้าไปครับควินบัตซี่ครับพยายามจะมาบล็อกครับแต่ก็บล็อกบ่ทันครับลูกนี้ นาทีที่ 68 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Manchester United goal, number 8, Bruno Fernandes.
ออกนำฟูแลมเป็น 1-0 ว่ากันไหมครับฟูแล่มลูคิส อังเดรสไปเลล่าขึ้นมาลาอูคิมิเนสฝั่งซ้ายบอลไปเติมพลิกหนีได้คิมิเนสย้อนกลับมาที่เปเรล่า ตัดบอลมาได้ก่อนครับอีลิกเซน ดอกูเลียงจังหวะแตะไปโดนลาอูครับออกข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ฟูแล่มเปลี่ยนโตแนวรุก ริมเส้นฝั่งขวาเลยครับเอาเซซิยงออกครับแล้วก็ส่งอาตมาตราเดรครับลงมาแทนครับ มิดฟิลด์ตัวลุกล่างบึกครับ แมนยูเซตขึ้นมาครับฮอยลุนบรูโน่แตะไปหนีบัตซี่จังหวะผ่านด่านที่2ครับ ฟูแล่มตัดขึ้นมา แองโทนี่โรบินสันเข้าไปตรงกลางครับไปเลยล่ะ ย้อนกลับมาที่ลูคิส ลาอูคิมิเนสย้อนหลังกลับมาถึงบัสซี่ไหมครับ เบอร์เก้ทะลุขึ้นมาลาอูออกไปที่เปเรล่ากลับขึ้นมาที่ราอูนอกกรอบเขตโทษจะส่องบอลขึ้นไปเลล่ากดด้วยซ้ายไปติดมาทางเดริกครับยังกระดอนไปเข้าเท้าของแมนยู กลับมาที่มาทาเดลิก กานาโชไปเองคนเดียวฝั่งซ้ายมีผู้เล่นฟูแล่ม3ต้องย้อนกลับมาไหมครับอิลิกเซน ออกไปที่กานาโชอีกครั้งครับ กลับมาที่อิลิกเซนทะลุจังหวะเดียวลาสมุทหอยลุนยืนรอจังหวะ หากเขาได้มาถึงคาเซมิโล อิลิกเซนกดด้วยขวาไกลๆระยะทางมันไกลไปครับบรูโน่ เป็น แบลเลโน่ครับ ยังมองเห็นทิศทางบอลครับรับไว้ได้ออกบอลมาถึงอเล็กอีโบบี ขึ้นหนาเร็วบ่ได้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับฟูแลมต้องเร่งทำสกอร์ขึ้นได้ครับถ้าหวังอยากจะได้แต้มในเกมนี้ครับขึ้นไปอังเดรสเปเดล่าราอูคิมิเนสมีพื้นที่มีเต่าเล่คนเดียวชิปออกฝั่งขวาเติมขึ้นมาของเตเต้มาถึงเตาเล่เปเดลากดด้วยซ้ายยังไม่ติดเซฟของคนโอนาน่ากระชอกออกไปยังไปเข้าเท้าของมาทาเดลิครับ ลูกเซฟของเรโอนาน่าครับยังโชคดีไปแมนยูออกไปฝั่งซ้ายครับกานาโชไปคนเดียวไม่มีเพื่อนเสียบลูกนี้บอลยังไม่ออกครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับบอกว่าเล่นที่บอลเบอร์เก้ไปที่เปเรล่าขวาอนามาเต่าเรมีความเร็วบอลไปครับเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บแมนยูแตะบอลมาได้อีริกเซน ทดเวลาบาดเจ็บในเกมนี้ครับ2 นาทีบรูโน่ออกไปฝั่งขวาตอกส่วนขึ้นมาลาดมูดหอยลุนขึ้นมาบรูโน่ด้วยซ้ายเบาเกินไปครับบรู เป็นแบรนด์ไนโน่ครับยังรับไม่ได้ต้องออกบอลเร็วครับเล็งจังหวะขึ้นมา และก็ผู้ตัดสินครับ เป่านกหวีดส่งสัญญาณจบการแข่งขันในเกมนี้ครับเป็นผู้มาเยือนครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บุกมาเอาชนะฟูแล่มไปได้1-0ครับจากประตูของคนนี้ครับบรูโน่ ฟ r นันเดส จบเกมครับเป็น3แต้มของแมนยูครับ สำหรับการแข่งขันของเราในมื้อนี้ครับได้หมดเวลาลงแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้าในคู่หน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ